จะได้ให้มัน อันเล็กๆเห็น ยายกับมือหนึ่งก็ดูแครอทไอ้ตาหนึ่ง เห็นไหม นี่นะคะ อยากกินอะไรเข้าสวน ไป ทีนี้ทำการไปต้มจับฉ่ายกัน สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ มาเก็บผักเหมือนเดิมนะคะ ขึ้นฉ่ายยายปลูกในนี้สวย เก็บไปแล้วเมื่อกี้นี่ เก็บผักจะไปต้มกระดูกหมู ยายว่าจะต้มจับฉ่ายมั่วๆ นี่ <laughs> เสียดายมัน นี่ผักบุ้งยายขึ้น แต่ว่าน่าเสียดายปลูกใหม่อีก ขึ้นอยู่ในตัวทากินของยายเกือบหมดเลย นู่น มุมนู้นอะ ดูดิพริกนะ พริกต้นเนี้ยกับพริกต้นเนี้ยปลูกพร้อมกันดู มันกินไปหมด น่าเสียดายเนาะ ส่วนผักบุ้งก็นี่ ดูดิ แถวนี้ขึ้นสวย อยู่ตรงโน้นหายหมด จะไปปลูกข้างนอกก็กลัวมันไม่ขึ้นเสียดายเม็ด นี่ที่ยายเด็ดไปกินวันนั้น ขึ้นมาอีกแล้วนี่ นะ มีอยู่ต้นสองต้นก็ โอ้โห พอได้ต้มก๋วยเตี๋ยวเนาะ ผักบุ้ง หวังว่ามันจะรอดมั่งนะเนี่ย มีอยู่นิดหนึ่ง เมล็ดเหลืออีกครึ่งหนึ่ง เลยเดี๋ยวรอดูอันนี้ก่อน มาหาเล็มเอาแถวนี้ <laughs> โอ้ย เดี๋ยวยายขอเก็บก่อนเด้อ นี่นะคะ ได้แล้ว เดี๋ยวไปเอาแครอท ไม่มีกวางตุ้งแล้ว อยากจะเอาใบสวิสชาร์ด นี่ เดี๋ยวจะเอาใบสวิสชาร์ดนี่ งามๆ เดี๋ยวขอแครอทก่อน แครอทห่างๆกันอย่างนี้เบ้อเร่อเลยนี่ เห็นไหม มา เดี๋ยวมาถอน ร่องนี้ยังไม่ใหญ่นะคะ อีกร่องหนึ่งมันใหญ่แล้ว แต่ว่ายายจะเอามาถอนเอาอันนี้แหละ ที่ว่ามันแน่นๆ มันใหญ่แล้วก็ไม่เป็นไร อันที่ใหญ่ก็ปล่อยให้มันใหญ่ไป เพราะว่ามันอยู่ได้นาน แครอทไม่เป็นไร แต่พวกนี้อันที่แน่นๆนี่ ยายจะถอนออกอันใหญ่ๆออก จะได้ให้มัน อันเล็กๆมันโตเนาะ นี่ กลบไว้ กลบไว้ โอ้ย ลำบากหน่อยนะเพื่อนๆ มันอาจจะไม่เห็น ยายกับมือหนึ่งก็ดูแครอทไอ้ตาหนึ่ง เห็นไหม เผื่ออันเล็กๆมันจะได้โตเนาะ โอ้ย โอ้หัก มันทะรุกทะเรหน่อยนะคะ ถ้าตั้งกล้องมันก็จะมองไม่เห็นเนาะนี่ วันนี้ปีนี้แครอทใหญ่ดีหน่อย ขนาดแรงอึบนี่ ขนาดแรงนะ แต่ก็สวย นี่โอ้ยอันเล็กนี่ นี่นะคะ นี่อันนี้ ตัวทากินไปแล้ว ยายจะเอาไป ล้างก่อน มาทีนี้จะมาเอาสวิตชาร์ตอุ้ยดู อันนี้มันแก่ มันขึ้น <laughs> มันขึ้นดอก สวิตชาร์ตสวิตชาร์ต ก่อนเด้อ ดู มีอยู่3สีนะคะ สีเหลือง สีแดง สีขาว ยายก็จะถอนเอาเลย เพราะว่า จริงๆเขาเก็บเอาแต่ก้านมัน แต่ว่ามันแน่นเกินเนาะเพื่อนๆยายก็จะถอน เอาเลย มันจะได้ใหญ่ มีชิดๆกัน จะถอนเอาไปเลย จมกระนุยอีกแล้วคะ มันก็จะนี่คือจริงๆเขาก็ดึงเอาแต่อย่างนี้ มันตรงกลางมันก็กินไปได้เรื่อย แต่ก็ช่างมันเยอะแยะ เยอะแยะตะแปะไข่หมู อาจจะทุลักทุเลหน่อยได้คลิปใหญ่ เพราะว่ามันไม่มีตากล้องถ่ายให้เนาะ เราทำเองอะไรเองคนเดียว จะมีการหงายท้องอีกให้ดูโชว์กล้องเด้อจะบอกให้ <laughs> เฮ้ย ว่าจะไปทำห่อหมกไม่ได้ทำสักทีนึง นี่ ตอนแรกไม่สวยพอฝนตกมาโอ้โหสุดยอด บีทรูทยายจะสวยไหมเนี่ย <laughs> เจอสวิตชาร์จ แสง โอ้ยท่าเหยียบโน่นเหยียบนี่หมดแล้ว นี่นะคะอยากกินอะไรเข้าสวน ไปทีนี้ทำการไปต้มจับฉ่ายกัน แค่นี้แหละ ไม่เอาผักอย่างอื่นเอาแค่นี้พอ นี่นะคะ ก่อนที่จะล้างผักตั้งหม้อต้มน้ำซุปก่อนนะคะ กระเทียมดอง น้ำกะทิกระเทียมดองก็ทำเองนะคะ ใส่กระเทียม กับน้ำกระเทียมดองไปนิดนึง แล้วก็ใส่เกลือ เดี๋ยวจะต้มกระดูกหมูนะคะ เราก็ไปล้างผักรอนะคะ ยายจะใส่หัวโคราบีแทน หัวไชเท้านะคะ อันนี้คือที่เก็บไว้ในห้องใต้ดิน หลายวันแล้วเนาะ นี่ เมื่อกี้ไม่ถอนมาพอดีใช้อันนี้ก่อน น้ำเดือดก็ใส่หมูลงไปนะคะ ตักฟองออกเสร็จแล้วเดี๋ยวจะใส่ผักลงไปนะคะ แครอท หอมใหญ่ แล้วก็หัวโคราบีนะคะ ตรงนี้ทำให้น้ำซุปหวาน ยายเปลี่ยนหม้อเลยต้องผัดในหม้อ ยายจะใช้หม้อไอ้นั่นอะหม้อแรงดัน เพราะว่ามันหมดเวลาแล้ว เดี๋ยวมันไม่เปื่อย ใส่ไม่เยอะนะพวกนี้เพราะว่าแฟนยายไม่ค่อยชอบกลิ่น เฮ้ยซีอิ๊วดำนี่นะซีหยิบผิดเนาะใส่เกลือใส่รสดีเอา เดี๋ยวผัดเสร็จแล้วยายจะเอาใส่หม้อแล้วไปใส่หม้อแรงดัน น้ำตาลเฮ้ยใช่ผงนัวนี่นะนี่เอาข้าวไปให้ด้วยเพื่อนๆไรเบอรี่ไม่เยอะนะคะ <laughs> เอาไปเดี๋ยวยายก็จะกินแกงส้ม นี่อุ่นแกงส้ม ไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะเดี๋ยวกิน ยายเทปลากระป๋องใส่ไปแล้ว ไป เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนเด้อ เนี่ยนะคะ กินเสร็จแล้ว แฟนยายเขาบอกว่าอร่อย ยายไม่เคยทำหรอกจับฉ่าย เพราะยายไม่ค่อยชอบกลิ่นของซีอิ๊วน่ะ ไม่ค่อยชอบ ไม่กิน อันนี้ก็ไม่กิน ทำให้แฟนยายกินอย่างเดียว แต่เขาบอกว่าอร่อย แฟนยายก็ว่าอร่อยเนาะ แต่ยายใส่พวกซีอิ๊วนิดหน่อยเมื่อกี้เนาะ ยายก็เลยบอกว่า วันนี้ยายทำสวิสชาร์ด ใบสวิสชาร์ด แต่เขาบอกว่าอร่อยหมด ทั้งแครอท ทั้งใบขึ้นฉ่าย อะไรเงี้ย <laughs> เขาว่าอย่างเงี้ยเนาะ เออ ปะ เพื่อนๆ แค่นี้แหละ คิดถึง คิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายต๊ะด้วยนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะเข้าสวนไปหาอะไรมาเนี่ย จะดองผัก ยังไม่ได้ดองผักเลยเพื่อน นะคะ เสร็จแล้ว ผักหายหมด นี่ แฟนยายจะกินเปล่าๆแบบนี้นะคะ ไม่มีข้าว ไม่มีอะไรเลยนะคะ ก็เลยต้องมีผักเยอะๆหน่อย จับฉ่ายง่ายๆ สไตล์คนต่างแดนนะคะ ได้ถ่ายคลิป